สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับวันนี้ผมจะมาทำ walker นะครับ walker สำหรับคนป่วยนะครับ walker เนี่ยผมเคยไปถามแล้วถ้าเป็นสแตนเลสประมาณ700กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กก็ราคาถูกกว่านั้นนิดหน่อยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำจากท่อ PVC ด้วยงบประมาณ150 บาทนะครับมาดูอุปกรณ์ก่อนเลย อุปกรณ์ของเราก็มีอันนี้ครับ3ทาง3 ทาง6 หุน12 ตัวนะครับแล้วก็ข้องอ4 ตัว แล้วก็มีอันนี้นะครับขารองกันลื่นนะครับ4 ตัว แล้วก็ นี่นะครับอันนี้ท่อ PVC นี่ยาว7 เซนนะครับ7 เซน6 ตัว แล้วก็ยาว32 เซน2 ตัวนะครับ แล้วก็ มียาว50 เซน2 ตัว แล้วก็ยาว36 เซน6 ตัวนะครับ แล้วก็ยาว17 เซน4 ตัว แล้วก็อันนี้ ยาว21 เซน4 ตัวนะครับอุปกรณ์อาจจะมากหน่อยอ่ะมาดูวิธีทำกันเลย เดี๋ยวเราก็เอาอันนี้สั้นๆมาใส่กันก่อนนะครับ นี่เป็นแบบนี้นี่เราใส่2 อันก่อน อันนี้ยังไม่ต้องตอก มากนะครับแล้วเราก็ ทำแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอา3 ทางมาใส่ เดี๋ยว ใส่ด้านนี้นะครับ แล้วก็เอา3 ทางมาใส่อีก นะครับผมต้องดูก่อน ทางนี้นะครับ แล้วก็เอา นี่ก็เป็นอันนี้นะครับ จะได้เป็นแบบนี้แล้ว แล้ว ตรงนี้เราก็เอา ข้องอใส่อีกนะครับ แล้วอันนี้เราเอาความยาวขนาดนี้ใส่ไปตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็เอา อันนี้มาใส่นะครับ นี่ใส่ แล้วเราก็เอาสามทาง ใส่ด้านนี้อีกนะครับ ก็ด้านนี้ เดี๋ยวด้านนี้เราต้องเอานี่ใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะใส่ไม่ได้ นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็อันนี้ใส่อีกนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่ อีกสองด้านข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสามทาง ใส่แบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวยกขึ้นก่อนเราต้องใส่แบบนี้ก่อนนะครับ นี่ใส่ไว้คร่าวๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ ใส่ไปอีก เสร็จแล้วเราก็เอา สามทาง ใส่มาด้านนี้นะครับ ทั้งหมด4ตัวเลย แล้วเราก็เอา อันนี้มาใส่นะครับ แล้วก็เอาสามทาง ใส่แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องใส่ตรงนี้ก่อน แล้วก็อันนี้เหลือ4อันเราก็มาใส่ทุกอันเลยนะครับ อันนี้เราก็จัด ให้เข้าที่นะครับ แล้วทุกส่วนอันเนี้ยต้องทากาวนะครับ ทากาว ทุกแห่งเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม ต้องตอกให้เข้าให้แน่นเลยนะครับ แล้วอันนี้เราก็เอาลูกยางมาใส่นะครับ นี่ลูกยางกันลื่นนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับทุกส่วนต้องทากาวนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทากาวเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูผมก็เลย ไม่ได้ทานะครับ มาดูกัน นี่นะครับเนี่ย ความกว้างใกล้เคียงเลยนะครับ นี่ครับเนี่ย ถ้าทากาวเริ่มจะแข็งแรงนะครับเนี่ย นี่ครับผู้ชมก็ ใช้ได้นะครับแข็งแรง นี่นะครับเนี่ย สมมติว่าคนป่วย ใช้แบบนี้ก็ แข็งแรงดีนะครับเนี่ยเพราะว่าก็ไม่ได้ออกแรงกดมากเกินไป อันนี้ก็ประหยัดดีนะครับเพราะว่างบประมาณ 150 บาทนะครับ ถ้าไปซื้ออาจจะเป็นสแตนเลสเนี่ยก็ผมเคยไปถามละ700 กว่าบาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเหล็กก็300-400นะครับก็ยังแพงนะครับแต่นี่150 บาทเอง ผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ